10 อันดับโรงพยาบาลชั้นนำในประเทศไทยและทั่วโลกประจำปี 2024 มีที่ไหนกันบ้าง ลองทายกันดูครับสำหรับการจัดอันดับในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่าง Newsweek และ Statista ที่ได้จัดอันดับ 250 โรงพยาบาลชั้นนำของโลก จากข้อมูลที่รวบรวมกว่า 2,400 โรงพยาบาลใน 30 ประเทศทั่วโลก ด้วยเกณฑ์การประเมินใช้ข้อมูลจากแหล่งหลากหลายและมีน้ำหนัก รวมถึงการสำรวจความคิดเห็นจากผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์กว่า 85,000 คนทั่วโลก ข้อมูลสาธารณะจากการสำรวจความพึงพอใจของผู้ป่วย และปัจจัยอื่น ๆ เช่น มาตรฐานสุขอนามัย อัตราส่วนผู้ป่วยต่อแพทย์ และการใช้ Patient Reported Outcome Measures หรือ PROMS ด้วย โดย 10 อันดับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยปีนี้ เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในกรุงเทพมหานครทั้งหมดเลย ซึ่งอันดับที่ 1 ได้แก่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลได้คะแนนสูงถึง 93%ส่วนอันดับที่ 2 เป็นของโรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณ อันดับที่ 3 โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท อันดับที่ 4 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย อันดับที่ 5 โรงพยาบาลรามาธิบดี อันดับที่ 6 โรงพยาบาลเมดพาร์ค อันดับที่ 7 โรงพยาบาลกรุงเทพ อันดับที่ 8 โรงพยาบาลธนบุรี อันดับที่ 9 โรงพยาบาลพระราม 9 และอันดับที่ 10 โรงพยาบาลราชวิถี ส่วน 10 อันดับโรงพยาบาลดีที่สุดของโลกตกเป็นของประเทศสหรัฐอเมริกาในอันดับที่ 1 ได้แก่ Mayo Clinic ที่เมืองโรเชสเตอร์ ในรัฐมินนิโซตา อันดับที่ 2 ตกเป็นของ Cleveland Clinic ที่สหรัฐอเมริกาเช่นกัน ส่วนอันดับที่ 3 ตกเป็นของโรงพยาบาลโตรอนโตเจเนอรัลที่แคนาดา อันดับที่ 4 เป็นโรงพยาบาลจอห์นส์ฮอปกินส์ที่สหรัฐอเมริกา ส่วนอันดับที่ 5 ตกเป็นของสหรัฐอเมริกาเช่นกัน โดยโรงพยาบาลแมสซาชูเซตส์เจเนอรัล อันดับที่ 6 เป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเบอร์ลินหรือชาริเทที่เยอรมัน อันดับที่ 7 เป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยคาโรลินสกาที่สวีเดน ส่วนอันดับที่ 8 ตกเป็นของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย PTA ซาลเปติแยของฝรั่งเศส ส่วนอันดับที่ 9 เป็นศูนย์การแพทย์ชีบาของอิสราเอล และอันดับที่ 10 ตกเป็นของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยซูริกของสวิตเซอร์แลนด์